ด่วน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ จำไม่ได้จริงๆหรอ คำว่าเลิกใครพูดก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มก็มีเรื่องมีราวมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดพี่น้อง เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หรือบอสบิ๊กของเฮาค่ะ ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนโตนะคะ เฟซบุ๊กชื่อ ทิติวุฒิ วารุณค่ะพี่น้อง ฮู้บ่ว่าเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์ว่า จำไม่ได้จริงๆหรอ คำว่าเลิกกันใครพูดก่อน ว่าซั่นพี่น้อง ลาวโพสต์เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนี่เองค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นคะ เกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวคือโพสต์แบบนี้ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้ลาวไปทำการแสดงที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่พังโคนค่ะพี่น้อง วงโตเกียวมิวสิกไปเต็มวงเลยค่ะ ทำการแสดงแบบเต็มวงเลยพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอย่าลืมไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กของเฮานี่ เป็นหยังคือมาโพสต์แนวนี้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งคักๆแล้ว บอสบิ๊กลาวบ่ได้โพสต์ให้ผู้ใดค่ะพี่น้อง บอสบิ๊กโปรโมทเพลงของน้องชอปเปอร์ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ บอสบิ๊กนี่ โปรโมทเพลงให้น้องชอปเปอร์นะคะ ซิงเกิลใหม่ของน้องชอปเปอร์นะคะพี่น้อง รอชมนะคะ เยี่ยมมากเลยบอส เจ้าใช้วิธีโปรโมทเพลงแบบนี้ เจ้าเฮ็ดให้เอฟซีของเฮานี่ <laughs> เนาะค่ะเนาะ ถึงขั้นนอนบ่หลับค่ะ บางคนกำลังสินอน เห็นโพสต์ผู้ใหญ่บ้านเตือนแบบนี้นอนบ่หลับ ถึงขั้นต้องเข้ามาส่องเฟซ ส่องคอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะพี่น้อง การตลาดของบอสบิ๊กเฮานี่สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง ก็นึกว่าแม่นผู้ใดเฮ็ดให้บอสบิ๊กข่อย แม่นผู้ใดบอกเลิกบอสบิ๊กข่อยเนาะ ถึงได้มาโพสต์แบบนี้ สุดท้ายแล้วนะคะ บอสบิ๊กนะคะ คือการตลาดของบอสบิ๊กที่จะโปรโมทเพลงของน้องชอปเปอร์นั่นเองค่ะพี่น้อง รอฟังเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นค่ะพี่น้อง ชื่อเพลงว่าจั่งใดวะติ ชื่อเพลงว่าเจ้าไปอยู่ไสมาค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้ 18 นาฬิกานะคะ มื้ออื่นเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันเด้อค่ะเด้อ นี่บอสบิ๊กลาวอุตส่าห์โพสต์โปรโมทนะคะเนาะ หลังจากที่บอสบิ๊กมาโพสต์นะคะเนาะ เอฟซีเรานะคะ ก็มาคอมเมนต์กันรัวๆค่ะ คอมเมนต์ว่าหยังวะติ เพิ่นคอมเมนต์บอกว่า รถบัสจ้างมาจอด หรือจังหวะพอดี มาเลิศแท้บอสบิ๊ก เพิ่นว่า เพลงฟังแล้วติดหูมากค่ะ นี่ FC ของเรานะคะ แล้วก็มี FC อีกบางคนค่ะ เพิ่นบอกว่า คือเพลงติดหูมากค่ะบอส 100 ล้านวิวแน่นอนค่ะ นั่นพี่น้อง มาอีกแล้วอีกแล้วนะคะ แล้วก็ FC อีกคนหนึ่งบอกว่า สุดยอดค่ะบอสบิ๊ก ให้น้องชอปเปอร์ร้องเพลงนี้จะรอชมนะคะ เยี่ยมมากๆค่ะ ยังบ่จบคอมเมนต์จาก FC เด้อค่ะ FC เพิ่นอ่านเบิดมื้อก็คือสิบ่จบพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มสิยกมาเฉพาะนะคะ เฉพาะบางคอมเมนต์เท่านั้นนะคะพี่น้อง อ่ะ เฮามาอ่านต่อกันเลยค่ะ หล่อมาก เพลงปังอีกแล้วงานนี้ เพิ่นว่านะคะเนาะ เขาบอกว่ารอพรุ่งนี้ค่ะ ลุคนี้ใจละลายเลยค่ะบอส ที่สุดเลยค่ะพ่อ บอกเลยค่ะว่าบอสบิ๊กมาในลุคนี้นะคะ ขนาดอุ้มเบิ่ง โอ้โห บอสบิ๊กหล่อมากค่ะ มาในลุคนี้ ทรงผมนะคะ ทรงผมบอสบิ๊กทรงนี้หล่อมากๆเลย บอกเลยค่ะ FC เฮาบางคนก็บอกค่ะ 1 วัน 1 ล้านวิวต้องมาแล้วจ้า เพราะมากๆค่ะ แล้วก็จะมี FC นะคะ บอกว่าลุค All Black กับทรงผมนี้หล่อมาก เพลงเพราะรอชมค่ะนะคะ และอีกคนนึงก็บอกว่ามาตำใจคักแท้เพลงนี้ ภาพวันนั้นลอยมาเลย แล้วก็อีโมจินะคะ ภาพมื้อนั้นลอยมาเลย ภาพหยังน้อพี่น้อง แอบแซวบอสบิ๊กนะคะ เขาบอกว่าทำไมบอสบิ๊กทำแต่เพลงอกหักนะบอส ก็เลยหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่านะคะ คือตอนนี้เนาะ เพิ่นเฮ็ดเพลงหยังออกมานะคะ ก็ถูกใจ ถูกอกถูกใจ FC เบิดทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ เพราะว่าบอสเนี่ยเขาแบบทำได้ใจทำถึงจริงๆค่ะพี่น้อง อ่ะ แล้วมาฟัง FC ของอีกคนนึงนะคะ FC เพิ่นนี่เพิ่นก็บอกว่านะคะเนาะ คิดพ้อมื้อข้อยไห้นำเจ้า มามื้อนี้สดใสมากกว่าตอนนั้นค่ะ แม่นค่ะ ตอนนี้บอสลาวสดใสนะคะเนาะ หน้าตาบอสดูสดใสนะคะ ทั้งงานเข้า ทั้งธุรกิจขายของออนไลน์แน่เนาะค่ะเนาะ กิจการของบอสบิ๊กรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ บอสเนาะค่ะเนาะ เศรษฐีในอนาคตว่าติพี่น้อง เฮ็ดหยังกะปังปังปังค่ะ เดี๋ยวเฮายังมาอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อค่ะเด้อ อ่านคอมเมนต์ให้ถูกใจ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะ เพิ่นบอกว่า แค่บ่กี่เดือนเจ้าคือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะแท้ บอสบิ๊ก ว่าซั่น แม่นอีหลีค่ะ บอสบิ๊กใหญ่ไวอีหลีค่ะ แต่กี้เนาะ อุ้ย เพิ่นก็ยังเบิ่งเด็กน้อยอยู่ ทุกมื้อนี้เพิ่นใหญ่เป็นบ่าวแล้วตั๊วพี่น้อง อย่างว่าแหละค่ะ นายห้างเนาะ นายห้างโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊กนะคะ เป็นทั้งนายห้างค่ายโตเกียวมิวสิก แล้วก็เป็นทั้งเจ้าของรถแห่โตเกียวมิวสิก แล้วก็ไหนจะเปิดบาร์โฮส เปิดคาเฟ่ เจ้าของโรงงานแคบหมู แล้วก็จะเป็นเจ้าของยี่ห้อยาสีฟันอะไรนะคะ เดนอะไรนะพี่น้อง <laughs> ซ่อยข้อยคิดแหน่ ข้อยคิดบ่ออกเนาะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็จะเปิดหมอลำนะคะ โตเกียวบันเทิงศิลป์ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีนะคะ FC บอกว่าชอบเสียงชอปเปอร์มากเลยค่ะ ซึ่งชอปเปอร์นะคะ ก็เป็นคนที่มีความสามารถมากนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาพี่น้อง แล้วพัฒนาขึ้นมาหลายอีหลี จากแดนเซอร์ค่ะ แดนเซอร์พัฒนาขึ้นมาเป็นนักร้องนะคะ โตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง และน้องก็มีความกตัญญูด้วยเนาะ น้องได้เงินมาลัยมานี่ เวลาน้องกลับบ้านนะคะเนาะ น้องกะเอาเงินมาลัยนี่นะคะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ และ FC ของน้องชอปเปอร์ก็น่ารักมากเลยนะคะเนาะ อัน FC เพิ่นกะซื้อสังกะสี ซื้อเหล็ก ซื้อหยัง เฮ็ดหลังคาบ้านให้น้องชอปเปอร์นะคะเนาะ FC น้องชอปเปอร์นี่น่ารักมากๆ ค่ะ แล้วก็ฝากนะคะ ฝาก FC ทุกคนนะคะ ติดตามคอยสนับสนุนนะคะ น้องชอปเปอร์ด้วยนะคะ คิดว่าซิงเกิลแรกนี่ของน้องชอปเปอร์ออกมานี่นะคะเนาะ คงสิถูกใจหลายๆ คนนะคะ แค่ฟังไตเติลเพลงแค่นี้นะพี่น้อง ฟังติดหูแล้วก็เพราะมาก น้องเป็นอีกหนึ่งคนที่เสียงดีมากๆ เลยนะคะพี่น้อง จั่งใดแล้วก็ฝาก FC นะคะเนาะ สนับสนุนน้องชอปเปอร์นะคะ แล้วก็สนับสนุนค่ายโตเกียวมิวสิก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะ ค่ะพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปนี้ เห็นว่าอุ้มก็เว้ามาหลายแล้วพี่น้อง ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อน พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารดีๆ นะพี่น้อง เกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกค่ะ บ่ว่าสิเป็นข่าวสารใหม่ๆ เนาะ ของบอสบิ๊กหรือค่ายโตเกียวมิวสิกหรือทีมงานโตเกียวมิวสิกนะคะ ค่ะ สาวอุ้มขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ